สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 14 มิถุนายน 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาได้มีการให้การต้อนรับประธานาธิบดีอิบราฮิม ไรซีผู้นำอิหร่านนะครับที่เดินทางเยือนกรุงคารากัสประเทศเวเนซุเอลาโดยอิบราฮิม ไรซีได้กล่าวตอนหนึ่งว่าเวเนซุเอลาและอิหร่านมีผลประโยชน์ร่วมกันมีวิสัยทัศน์ร่วมกันและก็มีศัตรูร่วมกันความสัมพันธ์ระหว่างเวเนซุเอลากับอิหร่านไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางการทูตแต่เป็นความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ ในขณะที่นิโคลัส มาดูโรแสดงความชื่นชมอิหร่านในฐานะหนึ่งในประเทศอำนาจเกิดใหม่ที่สำคัญของโลกและเน้นย้ำว่าการผนึกกำลังร่วมกันเพื่อความแข็งแกร่งทั้งนี้อิบราฮิม ไรซีนับเป็นผู้นำอิหร่านคนแรกในรอบเกือบ7ปีที่เดินทางเยือนเวเนซุเอลาต่อจากประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีเมื่อเดือนกันยายนปี 2559 และหลังเสร็จสิ้นการเยือนกรุงคารากัสอิบราฮิม ไรซีนั้นเตรียมเดินทางเยือนคิวบาและก็นิการากัวเป็นจุดหมายต่อไป หนึ่งในเป้าหมายการเยือนเวเนซุเอลาของอิบราฮิม ไรซีในครั้งนี้คือการขยายโอกาสเพื่อส่งเสริมมูลค่าการค้าระหว่างทั้งสองประเทศจากปัจจุบันซึ่งอยู่ที่ปีละ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 13,560 ล้านบาทเป็น 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยนั้นราวๆ 700,000 ล้านบาทโดยผู้นำอิหร่านและผู้นำเวเนซุเอลาร่วมกันเป็นสักขีพยานการลงนามในข้อตกลง 25 ฉบับครอบคลุมการยกระดับความร่วมมือตั้งแต่การศึกษาไปจนถึงสาธารณสุขแล้วก็เหมืองแร่ทางด้านฮอสเซน อามิราฟโดลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านก็เดินทางเยือนเวเนซุเอลาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาเพื่อหารือเกี่ยวกับการยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงเพื่อต้านทานแรงกดดันจากภายนอกด้วยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2563 อิหร่านส่งน้ำมันดิบทางเรือ 1.5 ล้านบาร์เรลเพื่อช่วยเหลือเวเนซุเอลาซึ่งกำลังประสบวิกฤตเชื้อเพลิงในเวลานั้นเรียกเสียงประณามจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรือของอิหร่านนั้นก็ถูกทางด้านฟากฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีการจับกุมด้วยนะครับหลังจากที่อิหร่านนั้นกลายเป็นประเทศที่ให้การช่วยเหลือเวเนซุเอลาช่วงที่เวเนซุเอลานั้นพบกับความยากลำบากความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านผู้นำอิหร่านนั่นก็คือทางด้านอิบราฮิม ไรซีแล้วก็ผู้นำของเวเนซุเอลาอย่างประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่านี่เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจอิหร่านนั้นเนี่ยครับปัจจุบันนี้ไม่ได้กลัวตะวันตกไม่ได้กลัวสหรัฐอเมริกาที่มีวางมาตรการคว่ำบาตรนะครับพวกเขาสามารถที่จะเดินหน้าทำมาค้าขายกับประเทศอื่นๆอย่างเช่นทางด้านเวเนซุเอลาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่คิวบาแล้วก็นิการากัวนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ